UOP Understanding Organization Performance เป็นคอร์สค้างคืนพัทยาจำได้ไหมโรงแรมโรสการ์เด้นระบบ
หลายวัน
training เนี่ยจะ train จากส่วนกลางคอร์สนี้มาจากฮิวสตันต้องหาคนมาช่วยสอนด้วยศาสตราจารย์ดรวุฒิชัยจำนงข้ามแผนกข้ามฝ่าย
ค่ะ
ได้เข้าใจองค์กรของเราถูกไหมฮะบาง affiliate เขาไม่ทำ
เออ
อ้าว
เหตุผลเพราะว่าทาง HR เขาไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ UOP กับสุดยอดการอบรม
อืม
อะไรคือ UOP
เราเคยเข้า
UOP นี่คือคอร์สอบรมต้องถือว่าเป็นคอร์สแห่งความประทับใจของพนักงานเอโซ
อื
อืม
ม
UOP นี่ก็ย่อมาจากคำว่า Understanding Organization Performance
โอ้
นะฮะคือเขาเรียกว่าคอร์สให้รู้จักองค์กรของเรา เป็นคอร์สที่ผมคิดว่ามันเป็นความพิเศษและพวกเราก็คงจะจดจำได้
เข้าใจ
โหประทับใจมาก
แต่ว่าเคยเข้าใช่ไหม
เคยเข้าพี่
คุณตาก็เคยเข้าใช่ไหมฮะ
เคยเคยเข้าสนุก
คอร์สที่แบบว่าโหดโหดนิดๆโหดเหมือนกันว่ามีเคสด้วยอ่ะยาก
ใช่ แต่ก็สนุกมากเลย
เป็นเคสมีเกมด้วยแล้วก็เป็น
มีเคสมี
อืม
คอร์สที่ไม่ใช่ว่าไปเรียนวันจะไปเช้าเย็นกลับหรือเลิกไม่ใช่
เกม
หลายวัน
เป็นคอร์สค้างคืน
อ่า
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
4-5 คืนอ่ะ4 คืน 5 คืนแล้วแต่นะไปอบรมสถานที่ที่ไปอบรมก็จะเป็นที่พัทยา
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
หรือไม่เช่นนั้นก็บางคนก็ไปที่
ใช่
อ่า
สามพราน
ใช่
จำได้ไหมโรงแรมโรสการ์เด้นเนี่ยที่สามพรานเนี่ยนะฮะ
ได้ได้จำที่โรสการ์เด้นเป็นประจำ
อ๋อ
ที่พัทยาก็มีนะแล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
คืออย่างนี้เราต้องเล่าความเป็นมาก่อนว่า UOP เนี่ยพนักงานเอสโซเก่าๆจะรู้สึกจะมีความภาคภูมิใจมากที่ได้เข้าคอร์สนี้
ใช่
เดิมทีเดียวเนี่ยผมได้คุยกับอาจารย์กานิกาโกมลภมร
อืมอาจารย์คณิกา
อาจารย์กานิกาก็ต้องถือว่าเป็นอาจารย์ของทางด้าน training
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ training สังกัดอยู่ใน
อ่า
ERD นะ Employee Relation Department นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รับผิดชอบเรื่อง training เพราะสมัยก่อนเนี่ยระบบ training เนี่ยจะ train จากส่วนกลาง
อืม
ตอนหลังๆเนี่ยมันเป็น functional training หมดละ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมที่คุณตามารับผิดชอบเนี่ยมันเป็น
ใช่
functional training แปลว่าของฝ่ายขายปลีกของ
ก็มี training ของฝ่ายขายปลีก
แต่ละคนก็จะเป็นฝ่ายของตัวเองถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าทาง HR จะรับผิดชอบที่มันเป็น soft skill training เป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์กนิกาก็บอกว่าได้รับคอร์สนี้มาจากฮิวสตัน กระจายมาตาม
อืม
affiliate ต่างๆ ว่าให้เอาคอร์สนี้ไป implement เพราะว่ามันจะทำให้คนที่ทำงานในองค์กรนี้ดีความเข้าใจในองค์กร
ค่ะ อืม
นะเพื่อให้เกิดความเข้าใจเพราะบางคนต่างทำงานแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าองค์กรนี้มันทำงานร่วมกันอย่างไรถูกไหมครับ
อืม
พอเอาเข้ามาที่เมืองไทยปั๊บมันก็เป็นความท้าทายคืออาจารย์กนิกาต้องมาแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมด
โอ
อืม
ทั้งตัวคอ้ร์ส content ทั้งเรื่องของกิจกรรมอะไรทั้งหมดเนี่ยนะและที่สำคัญคือต้องหาคนมาช่วยสอนด้วย
ค่ะ
คือมันอาจจะมี
อืม
internal trainer เป็นวิทยากรภายใน
อ่า
ค่ะ
อาจารย์กนิกาก็เป็นเองด้วยเพราะอาจารย์ก็เป็นกนิกาอยู่แล้วนะฮะบางวิชาก็ใช้วิทยากรภายในแต่วิทยากรวิชาหนึ่งก็คือวิชาที่เป็นเรื่ององค์กร
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปได้ศาสตราจารย์ดรวุฒิชัยจำนงจากสถาบัน
อืม อ๋อ
บัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ
โอ้
สอน
นิด้า
จำได้แล้วสอนมันมากโอ
เก่งมาก เออสอน้
มา
ย
เก่งมากเออหนึ่งวันอ่า
สอนเรื่องนี้1 วันเต็มๆเอามาให้คุยมาให้พวกเราได้เข้าใจกันว่าองค์กรคืออะไรต่อมีอะไรถูกไหมให้เราภาพตรงนั้นก่อนมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่เราเล่นเกมร่วมกัน
อืม
เกมจำได้ไหมอยู่รอดในทะเลทรายนะฮะหรือเกมที่เราเรียกว่า
อืม ใช่ใช่
World Bank จำ ได้ไหมฮะ
World Bank World Bank
อ่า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 
เป็นการต่อสู้กันว่าสุดท้ายไม่มีใครชนะนะ
อ่า
อ่า
ทุกคนหวังว่าจะไป
อ่า
จะชนะกัน
เอาเงินจาก World Bank เท่านั้นเลย
อ่า
ไม่ได้
แทนที่จะมาตกลงกันนะฮะใน
ใช่
อ่า
ปรากฏว่าเนี่ยอันมันเป็นบทเรียนกับเราเรียนวิชาที่เรียกว่า transaction analysis
อ่า
นะการวิเคราะห์พฤติกรรมการสื่อสารระหว่างบุคคล
พี่เนจำแม่นอ่ะว่าเรียนอะไรบ้างอ่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นวิชาที่พวกเราไม่เคยเรียนพอไปเรียนก็เฮ้ยมันเกิดความซาบซึ้ง
ตื่นเต้น
และในวันสุดท้ายช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นการคุยเรื่อง compensation and benefit
นี
อืม
เป็นความท้าทายก็คือว่าทางด้าน
่
HR หรือ ERD เนี่ยนะฮะต้องมา communicate เรื่องนี้กับพนักงาน
พนักงานสนใจ
เออต้องรอ
เรื่องนี้มาก
สมัยนั้นเนี่ยคุณเม้งมุทาเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวแทนของทาง
อืม
ERD มาคุย
ค่ะ
พนักงานก็จะซักถามเราตั้งเงินเดือนยังไงนี่คือวิธีการสื่อสารในที่สุดพนักงานก็เข้าใจอ๋อ
อืม
ที่เราบอกว่าเรามีไอ้พวก salary survey ก็เกิดจากคอร์สนี้แหละ
อ่าอ่า ดีดี
ถูกไหมฮะ benefit ที่เราให้พนักงานมีอะไรบ้างว่าเกิดกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่ากลายเป็นคอร์สที่หนึ่งคนที่เข้าคอร์สเนี่ยประมาณ30 คนเนี่ยได้รู้จักกันใน
อ่า
ใช
การที่ไปอยู่ร่วม่กัน
อ่า อ่า
ข้ามแผนกข้ามฝ่าย
อ่า
ได้เข้าใจองค์กรของเราถูกไหมฮะ
อืม
แล้วคนก็จะจดจำได้
ใช่
ใช่
แล้วคุณตาคุณแต้วเชื่อไหมว่าคอร์ส UOP เนี่ยมีประเทศไทยที่ implement แล้วสำเร็จ
เหรอ
บาง affiliate เขาไม่ทำ
เออ
อ้าว
เหตุผลเพราะว่าทาง HR เขาไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
เพราะไม่อยากจะให้มีการซักถามจากพนักงานนะ
อ๋อ เหรอฮะ
ของเราเปิดรับ
เออ
แล้วกลายเป็นสำเร็จ
โปร่งใสเราชัดเจนคุยได้
โหดีมากเลยนะ
เราทำให้กับ MPT ก่อนแล้วเรามาจนกระทั่งทางฝ่ายประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ก็ขอบอกเอ๊ะไปจัดให้
เหรอ
อ่า
กับ
ให้กับคนข้างนอกบ้าง
เหรอ
ให้กับลูกค้าด้วยเราชวน
ราชการหน่วยราชการ
เหรอ
ลูกค้ามาแล้วก็ข้าราชการด้วยที่เราติดต่อ
ลูกค้าด้วย แล้วโดยเฉพาะหน่วย
เหรอคะ
ด้วย
ราชการที่เราติดต่อเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
เหรอ
มันกลายเป็นสิ่งที่ดีแต่เราทำคอร์สให้มันสั้นลงนิดหนึ่งถูกไหมให้มันกระชับให้เหมาะกับเขาถูกไหมครับ
อืมอืม ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าราชการที่มาเข้านี่ก็เกิดความเข้าอกเข้าใจ
ใช
เออ่
แล้วขอโทษนะเราผสมผสานให้คนได้รู้จักว่าไอ้ business ethics เป็นยังไงอะไรต่างก็เข้าไปอยู่
อ่า ใช่
อืม
ในคอร์สนี่แหละ
โอ้โหดีมากเลยเนาะ
ใช่แล้วเราก็ได้ความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานราชการด้วย
ถูกไหมฮะ
อืม
หลายๆท่านก็แบบเติบโตเป็นคนแบบผู้ใหญ่ผู้โตในวงการนะ
อืมอืม
แล้วก็ตอนหลังก็คุยกันแบบสนิทกันเลย
ถึง
โอ้โหดีมาก
ค่ะ
คือเขาอาจจะไป
เลยเนาะ
ช่วยได้เยอะนะ
เข้าพวกวปออะไรบางคนก็บอกอยากเข้า
ค่ะ
ใช่
คอร์สเนี่ย UOP ของเอโซ
ใช่
ค่ะ
เนี่ย
ใช่เพราะว่าสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมีคอร์สอย่างนี้เยอะนะคะ
ถูกไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่คือ
ค่ะค่ะ
part ที่มันเป็น soft skill training
ค่ะ
นะฮะมีอีกหลายอันเรามีคอร์สแล้วเอโซเราเนี่ยทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องการอบรมอย่างยิ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
เมื่อก่อนเรามีศูนย์อบรม ก็คืออยู่ที่โรงแรมแมนดารินที่สิงคโปร์
เออ ค่ะ
ใช่
จำได้ไหมฮะเราไปเข้าคอร์สที่นั่น
ได้ได้เคยไปเคยไป
เราสุดยอดมากถูกไหมฮะโอ้เราไปเรียนคอร์สผมไปเรียนที่นั่นเยอะแยะมากมายนะฮะหลายคอร์สเลยทีเดียวเรามีเรื่องของการอบรมภายในของเรานี่ด้วยถูกไหมฮะมีคอร์สอะไร
อืม อืมอืมหลายคอร์สเลย ใช่ใช่
อ่า
ระดับผู้บริหารแล้วก็มีระดับ supervisor ก็มีถูกไหมครับ presentation อะไรพวกนี้มันเป็น
ใช่ ใช่ ใช่
problem solving ใช่ไหมการแก้ปัญหา
เหมือนค่ะใช่เหมือนทุกปีพนักงานอ่ะจะนายจะต้องบอกว่าต้องไปเข้าอะไรบ้าง
อันนี้ที่เราเคยคุยเรื่อง PDR
อ่า PDR เนี่ยแหละที่เราบุกบอก
จำได้ไหมที่เราทำ performance development review เนี่ยเราอยากจะสนใจเข้าคอร์สอะไรก็เขียนไว้เลยเดี๋ยวเราก็ได้รับมอบหมายเข้าไป
ใช่ อ่า เราเขียน ใช่
เพราะฉะนั้นการอบรมเอสโซนี่เรียกว่าไม่อั้น
เยอะมากอืมยอดเยี่ยม
โอ้ยอดเยี่ยมมากพี่
ถูกไหม
จริง
ยัง
ไม่อั้น
ๆอ่า
UOP นะที่ตอนที่เจ้าจัดเนี่ยนะเจ้าก็ได้ความรู้ที่ดีนะคะตอนนั้นพี่สุภางค์เมจลัดก็มาช่วยจัดด้วย
อ่า อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
คุณพิภพก็เป็น
อืม
lead ด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
โอ้ได้ความรู้ดีมากเลยแล้วทำให้เราเติบโตขึ้น
อืม
แล้วก็
ใช่เอสโซมีคอร์สเยอะมากเลยอะ
นี่คือส่วนที่มันเป็น soft skill training แต่ในเรื่องของ
ค่ะ
functional เองเนี่ยฝ่ายขายปลีกเผอิญผมก็เป็นหัวหน้าศูนย์อบรมฝ่ายขายปลีกมาก่อนเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเราก็มีศูนย์อบรมอยู่ที่ราชวัตร
ใช่ <laughs> ค่ะ
เป็นการอบรม training แล้วจนกระทั่งผมพอนั้นผมก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเป็นเรื่องของ
ค่ะ
service station management การบริหารสถานบริการนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า อืม
ผมสอนเรื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนี่เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะที่ถ้าให้ปั๊มทั้งหลายรู้จักคอมพิวเตอร์เนี่ย
โอ้เหรอคะ
อืมอืม
นะเอาอันนี้พกค่อยๆไปแล้วผมเป็นคนวางระบบเรื่องบัญชีเพราะแนะนำว่าให้ปั๊มทั้งหลายนี่ทำบัญชีเพราะเมื่อ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก่อนเนี่ยปั๊มไม่ได้ทำบัญชี
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าทำแบบประเภทก็เลยลงเล่มเฉยๆไม่ได้ลงบัญชีเพราะตอนหลังเนี่ยสรรพากรเขาไม่ยอมไงต้องทำให้มันเป็นระบบบัญชีที่ถูกต้องถูกไหมครับ
อืมอืมอืม อืม
อันนี้เป็นการฝึกอบรมที่เราได้เริ่มขึ้นหรือเปล่าพี่
อืม
ไม่ได้ริเริ่มขึ้นเราค่อยๆพัฒนาขึ้น
ไม่ไม่ไม่ อืม
ให้มันสอดรับกับบริบท
ค่ะ
ของธุรกิจในโลกยุคใหม่ถูกไหมครับ
ของตลาดขายปลีก
อืม
แล้วตอนหลังเราก็เปลี่ยนจากสถานที่อบรมที่อยู่ราชวัฒน์พื้นที่จะคับแคบหน่อย
อ่า
อ่า
ย้ายมาที่ศูนย์อบรมอ่อนนุช
อ่า มาอ่อนนุชโอ้อ่อนนุชกว้าง
อ๋อเป็นทางการ
ที่อ่อนนุชเนี่ยพื้นที่จะ
ขวาง
เลย
ใช่ใช่
กว้างขวางแล้วเราก็ไปเขาเรียกว่าโยงเข้ากับสถานีบริการ
ใช่
เพราะตอนที่ไปที่ศูนย์อ่อนนุชเนี่ยนะฮะมันจะมีเรื่องของไทเกอร์มาร์ท
เออ
ใช่
ก็คือ C-Store เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นนอกจากการอบรมเรื่องของ
ถูกต้อง
Service Station หน้าปั๊มอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ย
ยังมีของซีสโตด้วย
จะมีเรื่อง C-Store เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีห้อง simulation
ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความครบเครื่อง
ของหมาก ค่ะ
เราทุ่มเทไม่ใช่การอบรมเฉพาะพนักงาน
ค่ะ
อบรมให้กับ dealer ของเรา
อ๋อแล้วลูกค้า
ใช่แล้ว
พนักงานของเราเห็นไหมนี่คือความรับผิดชอบเพราะ
เราด้วย
ใช่
ฉะนั้นจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเป็นแฟรนไชส์เรานะฮะแต่เราก็อบรมให้กับเขาถูกไหมครับภายใต้แบรนด์ของเรา
อ่า ใช่เราให้อบรมเยอะมาก ใช่
เป็นศูนย์
ถูกไหม
คือศูนย์ฝึกอบรมนี่ทั้งหน้าลานแล้วก็ทั้งหลังลานใช่ไหม
ฝึกอบรม เนี่ย
ถูกต้อง
เออ
แล้วเรายังมี mobile training ไปอบรมที่
ถูกต้องฮะ
อ่าไปนอกสถาน
สถานี
ชัดเจน
ที่ด้วย
บริการอีก
ถูกไหมนี่คือ
ไป
โอ้เราให้การอบรมเยอะมาก
สิ่งที่นั่นชัดเจน ผลพวงจากการอบรมนักเรียนtechnical service เนี่ยผมก็เคยนะไหมไอ้นี่ส่วนเรื่องของ
ใช่ใช่มีอบรมอีก
service ไอ้เรื่องของ ICBD
ก็มีอบรมให้
เรื่องของ Industrial Commercial เนี่ยนะทางนั้นก็อบรมให้ความรู้เรื่อง
อ่า
Product ผลิตภัณฑ์
อืม
เพราะนั้นจะบอกว่าเอสโซเป็นคนที่ทุ่มเทเรื่องของการอบรมอย่างยิ่ง
โอ้การฝึกอบรม
ใช่ถูกต้อง
นะครับผมได้คุยกับหลายคนคุณประยุทธ์ พลพิพัฒนพงษ์เนี่ยนะเป็นเคยเป็น
อือฮึ
route manager ก่อนเนี่ยนะคุณประยุทธ์เล่าให้ฟังว่าตอนที่มาทำงานที่เอสโซปั๊บเนี่ยก็รู้สึกเฮ้ย
ค่ะ
โอ้มีโอกาสขนาด senior เนี่ยนะเขาก็คุณประยุทธ์บอกได้รับส่งไปอบรมที่ฮิวสตัน
อ่าฮะ อืม
นะ
อืม
แล้วไปก็คือที่ตกใจคืออยู่ๆได้นั่ง first class
อืมเป็นความภูมิใจมาก
เอ้ยเอ้ย
โอ้เคยบอกในชีวิตเนี่ยไม่นึกว่าจะได้นั่งแค่นี้นะพอไปถึงที่นู้นโอ้ทุกคนกรี๊ดกร๊าดกันโอ้นี่ได้นั่ง
เลยนะ อืม
first class มา คือเมื่อก่อนเรามีความคิดว่าคนจะ first class ต้องเป็นประธานบริษัทหรือต้องเป็นอะไรเนี่ยนะ
อ่า
อืม
แต่ที่เอสโซไม่ใช่
อ่า
ใช่
มีนโยบายที่มีความเท่าเทียมกันถูกไหมครับ
ใช่
ใช่
ถ้าคุณเท่าไหร่กี่ชั่วโมงคุณก็ได้เป็น
ใช่ ถ้านั่งเกิน 5 ชั่วโมงเนี่ยจะได้นั่ง
business class เขาจะได้ first class เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่ได้รับถูกไหม
business อ่าเกิน
ใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นความรู้สึกของความภาคภูมิใจถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณพิภพพฤกษมาศก็เคยเล่าให้ฟังบอกว่าเอสโซนี่ให้โอกาสคน
จริง
แต่ไม่มีอะไรต่างๆไป train
อันนี้เราก็เชื่อ
และที่สำคัญที่สุดคุณพิภพบอกไม่มีข้อผูกมัด
อื
ใช่ไหมฮะ
จริงจริง
และบางทีเนี่ยบางคนที่รับส่งอบรมไปเพื่ออะไร ไปชุบตัวเคยได้ยินศัพท์นี้ไหมหมายถึงว่าไปเรียนรู้จากฝรั่งแล้วกลับมาก็เป็นใหญ่เป็นโตถูกไหมครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจกับเราอยู่ในองค์กรที่เห็นความสัมพันธ์ในเรื่องนี้
ค่ะ
เริ่มต้นจาก UOP ที่ทำให้คนได้รักกันผูกพันรู้จักองค์กรในต่างมากกัน
ค่ะ
กับคอร์สอบรมอันมากมายของเอสโซของเราอันเป็นจุดขายความเป็นเด่นของเราเนี่ยนะ จึงเป็นที่มาของกันว่าพวกเราชาวเสือเนี่ยจะมีความรักและผูกพันกันนิรันดร์กาลครับ